คนที่อยากได้ถุงมือกันแดดแบบจัดๆนะครับผมแบบสายลุยออกทริป touring วิ่งทางไกลนะครับอยากใส่ถุงมือแบบที่ save อ่ามือดำคล้ำเสียจากแสงที่ดีนะครับผมแนะนำเป็นรุ่นพรีเมียมตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่กัน ยู วี ที่สูงทางร้านนะครับผมเป็นรุ่นที่กัน ยู วี ได้ถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเนื้อผ้าไนลอนเกรดพรีเมียมหนาพิเศษแบบนี้เลยทุกคนดูเลยเห็นไหมแล้วก็ข้างหน้านะครับเขาจะออกแบบมาเป็นแถบหนังกันลื่นนะครับแถบหนังกันลื่นตัวนี้ช่วย save การบาดเจ็บของฝ่ามือดีมากนะครับผมบอกเลยว่าขับรถทางไกลเวลา ขับรถนานๆอ่ะไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะเจ็บฝ่ามือตรงนี้ save อาการบาดเจ็บของฝ่ามือได้มากแล้วก็มีช่องเปิดด้วยตัวเวลาใส่ทำกิจกรรมเปิดออกมาได้เลยครับหรือว่าจะใส่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับมือถืออะไรก็ช่างครับตรงนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆครับไม่ใช่แล้วก็ปิดแบบนี้คืน และตรงนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือมันมีซิปในตัวนะครับผมคนที่มือใหญ่กว่าใส่ไม่ได้เราเปิดซิปบอกเลย เห็นไหมมันก็ยังเหลืออยู่ถ้าอยากใส่กระชับเรารูดซิปแค่นั้นก็ใส่กระชับแล้วเห็นไหมทุกคนตอนนี้ของพร้อมส่งมากนะครับผมแน่นๆแบบนี้เลยต้องบอกนะครับว่าตรงนี้มีแบบ free size อ่า free size ผู้หญิงแล้วก็ free size ผู้ชายนะครับผมสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการแบบไหนนะครับมีโปรโมชั่นด้วยตอนนี้สำหรับคนที่อยากได้ถุงมือพรีเมียมแบบผมใส่อยู่พิกัดด้านล่างเข้าไปจิ้มเลยนะครับ